ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องนิทาน เสนอเรื่องเทวดาเดินดิน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเทวดาองค์หนึ่ง มักจะลงมาบนโลกมนุษย์ เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก เทวดาองค์นี้เป็นเทวดาที่มีรูปร่างหน้าตาดี มาบำเพ็ญ ภาวนาอยู่ในป่า ติดอยู่กับหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่มีสองตายายและหญิงสาวคนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ เป็นคนยากจนใช้ชีวิตลำบาก หญิงสาวคนนี้ชื่อว่านางสีดา อาศัยอยู่กับสองตายายมาตั้งแต่เล็ก นางเป็นคนดีและขยันขันแข็ง ทำให้สองตายายรักนางสีดาเป็นอย่างมาก ทุกวันสองตายายอยู่แต่ในกระท่อมไม่ได้ออกไปไหน เพราะว่าสองตายายอายุเยอะมากแล้ว มีเพียงนางสีดาที่หาอาหาร ดูแลสองตายายให้กินทุกวัน มีอยู่มาวันหนึ่ง นางสีดาได้เข้าไปในป่า เพื่อที่จะไปเก็บของป่าและผลไม้ มาขายที่ในตลาดของหมู่บ้าน นางสีดาก่อนที่จะออกไปหาของป่า สองตายายก็ได้พูดกับนางสีดาว่า ลูกเอ๋ยจะไปไหนมาไหน ก่อนที่จะเดินทางเข้าไปในป่า ก็ขอให้ยกมือขึ้นพนมอยู่บนหัว แล้วพูดขอทางเจ้าป่าเจ้าเขาด้วยนะลูก และเทวดาท่านจะคุ้มครองลูกให้ปลอดภัย แล้วนางสีดาก็ได้พูดตอบกับสองตายายว่า เดี๋ยวหนูออกเดินทางก่อน พอนางสีดาเดินเข้าป่าไปเรื่อยๆ ได้เดินเก็บหน่อไม้และผลไม้ จนไปพบเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วนางก็ได้นั่งพักผ่อนอยู่ในต้นไม้นั้น แล้วนางก็ได้นึกขึ้นมาว่า ลืมขอเจ้าที่เจ้าทางและเทวดาที่รักษาอยู่ในป่าแห่งนี้ แล้วนางก็ยกมือพนมขึ้นบนหัว แล้วก็พูดบอกไปว่า ตัวของข้าชื่อว่านางสีดา ข้าเป็นคนจนข้าขออนุญาตเจ้าที่ป่าแห่งนี้ และเทวดาที่อาศัยอยู่ในป่าแถบนี้ ข้าขออนุญาตเก็บของป่าและผลไม้ เพื่อเอาไปขายประทังชีวิตของข้าพเจ้า และสองตายายที่รอข้าพเจ้าอยู่ ดังนั้น นางสีดาก็ได้นั่งพัก และก็ได้เอาน้ำและอาหาร ที่ตัวเองห่อเอามากินมาจากบ้าน ก่อนที่นางจะกินอาหารอยู่นั้น นางก็ได้แบ่งอาหารส่วนหนึ่ง วางบนใบไม้เพื่อที่จะแบ่งข้าวและอาหาร ให้กับเจ้าป่าเจ้าเขาได้กินด้วย แล้วนางก็พูดว่า เจ้าป่าเจ้าเขาเชิญมากินอาหารที่ข้านำมาจากบ้าน ข้าก็มีให้กินแค่นี้ข้าเป็นคนยากจน และนางสีดาก็ได้กินอาหารจนอิ่ม แล้วก็ได้ออกเดินทางต่อเพื่อที่จะไปเก็บของป่าและผลไม้ นางสีดายิ่งเดินเข้าไปในป่ายิ่งลึกมากขึ้น ตะวันก็เริ่มจะตกดินแล้ว ก่อนที่นางจะเดินหันหน้ากลับบ้าน ในที่สุดนางก็ได้หลงทางอยู่ในป่า แล้วนางก็พูดในใจว่า เราเดินหลงทางแล้วอยู่ในป่า เราหาทางกลับบ้านไม่ได้แล้ว เราจะทำยังไงดี สองตายายก็ยังรอเราอยู่ แล้วนางสีดา ก็ได้เดินไปเจอต้นไม้ต้นหนึ่ง เป็นต้นไม้ใหญ่ที่มีรูปร่างสูง แล้วนางก็ได้ไปนั่งอยู่ในต้นไม้นั้น เพราะว่านางหาทางกลับบ้านไม่ได้ ในขณะนี้ตะวันก็จะตกดินแล้ว ทำให้นางสีดาหวาดกลัวและระแวงที่อยู่ในป่าแห่งนี้อย่างมาก นางสีดาไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นนี้ที่นางอยู่ เป็นที่ของเทวดาอาศัยอยู่ในต้นนี้ ในที่สุดนางสีดาก็ได้นั่งร้องไห้อยู่ในต้นไม้นั้น เมื่อเทวดาได้รู้เรื่องราวของนางสีดา ก็ได้แปลงกายเป็นคน เดินเข้ามาหานางแล้วพูดว่า แม่นางเจ้าเป็นอะไรจึงร้องไห้อยู่ในป่าคนเดียว เมื่อนางสีดาได้ยินแบบนั้นก็ตกใจอย่างมาก แล้วนางก็ได้ถามชายคนนั้นว่า ท่านเป็นใครมาจากไหนทำไมอยู่ในป่าตรงนี้ได้ แล้วเทวดาที่แปลงกาย เป็นชายหนุ่มนั้นก็ได้พูดว่า ตัวของข้ากำลังเดินเก็บของป่าอยู่เหมือนกัน บังเอิญผ่านมาตรงนี้พอดี ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้ว ข้าว่าจะนอนพักที่ตรงนี้คืนหนึ่ง แล้วนางสีดาได้ยินชายหนุ่มพูดแบบนั้น นางสีดาเริ่มอุ่นใจขึ้นมาทันที แล้วก็คิดในใจว่า เราไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้ว มีเพื่อนมาอยู่ด้วยแล้ว แบบนี้ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว แล้วนางสีดาก็หยุดร้องทันที แล้วทั้งสองคนก็ช่วยกันก่อกองไฟ รอบๆต้นไม้ต้นนั้น เทวดาที่แปลงกายเป็นชายหนุ่ม ก็ได้ทำกระโจมเล็กๆ เพื่อทำที่พักให้นางสีดาได้นอนพักผ่อน แล้วนางสีดาก็ได้บอกเรื่องราวชีวิตของนาง ให้ชายหนุ่มคนนั้นได้ฟัง ชายหนุ่มที่เป็นเทวดาได้รับฟังเรื่องราวที่นางบอก ก็รู้สึกสงสารนางขึ้นมาทันที แล้วก็คิดอยู่ในใจว่าเราจะช่วยเหลือนางอย่างไรดี นางได้บอกกับชายหนุ่มคนนั้นว่า นางรู้สึกเป็นห่วง สองตายาย ที่อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านของนาง แล้วเทวดาที่แปลงกายเป็นคน พูดกับนางสีดาว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้า เดี๋ยวข้าจะพานางกลับไปที่บ้านเอง แล้วทั้งสองคนก็พากันนอนหลับพักผ่อน พอตื่นขึ้นตอนเช้า นางสีดา กับเทวดาที่แปลงกายเป็นชายหนุ่มคนนั้น ก็ได้ออกเดินทางที่จะกลับไป ที่หมู่บ้านของนาง ก่อนที่ทั้งสองคนจะเข้าไปทางหมู่บ้าน เทวดาที่แปลงกายเป็นชายหนุ่มคนนั้น พอได้พูดกับนางสีดาว่า ตัวของข้ามาส่งแม่นางที่บ้านแล้ว เดี๋ยวข้าจะกลับไปที่หมู่บ้านของข้า นางสีดาก็ได้ขอบใจชายหนุ่มคนนั้นอย่างมาก ที่มาส่งมาถึงหน้าปากทางของหมู่บ้าน นางสีดาเริ่มจำทางกลับบ้านได้แล้ว แล้วชายหนุ่มคนนั้นก็พูดกับนางสีดาว่า ข้ามาส่งแม่นางได้แค่นี้นะ แล้วนางสีดาก็ได้พูดกับชายหนุ่มคนนั้นว่า ไม่เป็นไรค่ะ ข้าเดินกลับบ้านได้เอง ข้าจำทางได้แล้ว ก่อนที่นางสีดาจะหันหน้ากลับ ไปทางหมู่บ้าน เทวดาที่แปลงกายเป็นชายหนุ่ม ก็ได้พูดกับนางสีดาว่า ข้ามีของที่จะให้แม่นาง แม่นางจงรับเอาไว้ เทวดาผู้นั้นได้เสกแก้วแหวนเงินทองมากมาย เอาไว้ในผ้าคลุม แล้วก็ยกให้นางสีดา แล้วนางสีดาก็พูดกับชายคนนั้นว่า ของนี้ที่ท่านให้เป็นสิ่งของอะไรหรือท่าน แล้วชายคนนั้นก็พูดกับนางสีดาว่า ของสิ่งนี้ที่ข้าให้เจ้า เจ้าจงเอาไปใช้ดูแลสองตายายและตัวของเจ้าเอง แล้วเทวดาที่แปลงกายเป็นคนก็ได้เดินจากไป นางสีดาก็คิดในใจว่า ของอะไรทำไมมันหนักแบบนี้ ไปถึงบ้านแล้วค่อยเปิดดูแล้วกัน พอเดินไปถึงบ้าน ก็ได้เห็นสองตายายนั่งรออยู่ หน้าบ้านกระท่อมเล็กๆ สองตายายเป็นห่วงนางสีดาเป็นอย่างมาก แล้วนางสีดาก็ได้เล่าเรื่องราว ให้สองตายายได้ฟัง สองตายายก็พูดกับนางสีดาว่า ต่อไปจะไม่ให้เข้าป่าอีกแล้ว รู้ไหมว่าสองตายาย เป็นห่วงอย่างมาก แล้วนางสีดาก็พูดว่า ต่อไปหนูจะไม่เข้าป่าอีกแล้ว แล้วสองตายายก็ได้ถามนางสีดาว่า นั่นเป็นผ้าคลุมอะไร มีชายคนหนึ่งที่เดินมาส่งที่หน้าหมู่บ้าน เขาให้สิ่งของนี้มาแต่หนูยังไม่ได้เปิดดูว่าเป็นอะไร ดังนั้น นางสีดาก็ได้เปิดผ้าคลุมนั้นดู ทำให้นางสีดากับสองตายาย ตกใจอย่างมากเมื่อได้เห็น แก้วแหวนเงินทองมากมาย แล้วสองตายายก็พูดกับนางสีดาว่า ชายคนนั้นไม่ใช่เป็นคนธรรมดา สงสัยจะเป็นเทวดาที่รักษาอยู่ในผืนป่าแห่งนั้น ท่านคงสงสารท่านก็เลยให้สิ่งนี้มา แล้วสองตายายกับนางสีดา ก็ได้ยกมือพนมขึ้นหัว แล้วก็พูดว่า ท่านเทวดาเจ้าขา ขอบคุณท่านมากที่มีความเมตตา ต่อไปนี้จะทำแต่ความดีช่วยเหลือผู้คน สองตายายและนางสีดา กลายเป็นเศรษฐี ชอบช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทั้งสามคนได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เรื่องนี้ก็จบลงแล้ว นิทาน เทวดาเดินดิน เล่านิทานสนุกสนุก ลงคลิปทุกวัน ฝากเพื่อนๆ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ